MoreCoolอีสานนครราชสีมาชัยภูมิมาค่ะ เราก็จะทำในเรื่องของอาหารถิ่นนะคะ ก็ในเสนอขายร่วมกับเครือข่ายพันธมิตร ซึ่งเราจะต่อยอดจากปีที่ผ่านมาเราทำในเรื่องของหม่ำนะคะ ที่ชัยภูมิก็คือว่าเอาเชฟไปทำไปครีเอทีฟในเรื่องของอาหารว่าหม่ำไม่ได้จะทอดหรือว่าอะไรอย่างเดียว เราสามารถที่จะไปแปรรูปหรือว่าทำอะไรต่างๆได้นะคะ ส่วนโคราชเราก็จะมีอาหารหลายอย่างก็อย่างเช่น ผัดหมี่ที่ขึ้นชื่อนะคะ ซึ่งตอนนี้ผัดหมี่ของโคราชก็จะมีที่5อำเภอดังๆ ที่กระโทกนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือที่ว่าทางกุดจิกอะค่ะที่อำเภอสูงเนินจะมีหมี่100 ปีที่เขาทำที่ยังทำเหมือนดั้งเดิมอะค่ะ แล้วตอนนี้ทาง นครราชสีมาเนี่ยค่ะกำลังจะเป็นถนน คนเดินที่ของทางหมี่ซึ่งเราจะเชิญชวนที่จะไปสัมผัสนะคะ ซึ่งมันก็จะซึ่ง ไปในวิถีของชุมชนนะคะ ซึ่งตรงนี้เราจะร่วมกับเครือข่ายพันธมิตรนะคะที่ว่าจัดกิจกรรมเสนอขายในของชุมชนนะคะค่ะ แล้วโครงการต่อไปนะคะ ก็จะเป็นโครงการ Cool Outing โคราชวันธรรมดาค่ะ เราก็จะร่วมกับผู้ประกอบการ DMC อะค่ะ แล้วก็ผู้ประกอบการที่พักเสนอขายแพ็กเกจเดินทางเข้ามาในวันธรรมดาค่ะ ซึ่งถ้าในโคราชก็คือว่าในปากช่องเราก็จะขายในวันธรรมดา เพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์ในโคราชที่ปากช่องอะค่ะจะนักท่องเที่ยวเยอะอะค่ะเราก็จะขายเนี่ยขายพวกที่ชิลๆหรือว่าอะไรเงี้ยนะคะค่ะส่วนไปโครงการที่ต่อไปอะค่ะจะเป็นโครงการคิดถึงอีสานเที่ยวนครราชสีมาชัยภูมิค่ะ ซึ่งโครงการตรงนี้เราจะทำยังไงว่าให้นักท่องเที่ยวอะค่ะมีการพักค้างแรมมากขึ้น เราก็จะร่วมกับเครือข่ายพันธมิตรนะคะจัดกิจกรรมเพื่อให้มีการพักค้าง ซึ่งเราจะเน้นในตัวเมือง เพราะว่าในตัวเมืองต้องการวันเสาร์อาทิตย์ที่ว่าเพราะวันธรรมดาจะมีการประชุมสัมมนานี้เยอะวันเสาร์อาทิตย์จะไม่มีนักเที่ยวเท่าปากช่อง ปากช่องจะเป็นวันธรรมดาส่วนในตัวเมืองค่ะก็จะในเรื่องให้พักค้างเสาร์อาทิตย์เราอาจจะทำที่พิมาย แล้วตอนนี้เรามีแผนที่ว่าจะทำที่พนมวันนะคะ ตอนนี้กำลังจีบทาง ที่ว่าทำกิจกรรมตรงพนมวันนะคะเพื่อให้มีการพักค้างในตัวเมืองนะคะค่ะและโครงการสุดท้ายค่ะที่แผนของเรานะคะจะเป็น AmazingPremiumGolf เขาใหญ่โคราช ซึ่งเราก็จะร่วมกับ ทางเครือข่ายพันธมิตรนะคะจัดทำแพ็กเกจโปรโมชั่น ซึ่งในปีนี้เราจะทำเป็นคูปองส่วนลดพิเศษ แต่ว่าปีหน้าเดี๋ยวเราจะคุยกับเครือข่ายพันธมิตร เราอาจจะทำเป็นแพ็กเกจที่เอาโรงแรมและร้านอาหารเข้ามาเชื่อมด้วยอะค่ะว่าเราจะเสนอขายไปแบบไหนนะคะ ซึ่งทั้ง4โครงการตรงนี้ก็จะเป็นแนวทางของทางการทำแผนตลาดของทางทท.นครราชสีมานะคะ ก็ยังไงก็ปีหน้าก็ขอ ทางเชิญชวนเข้ามาในพื้นที่มาจัดกิจกรรมมาท่องเที่ยวในพื้นที่โคราชและก็ชัยภูมินะคะ เพื่อให้เกิดรายได้สู่ท้องถิ่นค่ะค่ะขอบคุณค่ะ